สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ได้เวลาทำงานแล้ว เจ้ามาร์คฟรี นำทีมโดยปาชาติ อ๋อไม่ต้องไปโกยเอาดอก ขุดสาบ่ ขุดสา20ไร่บ่
พันกว่าไร่
พันไร่ ปาชาติว่าขุดสระพันไร่
ไม่จะ ไอ เอาแหนออก สูบปลา
บ่ อ๋อ สูบปลาบ่ เอาวัชพืชออกบ่
ไม่
โอ้ยจ้อย
90,000เอาเลย
390,000หรือว่า390,000มีทอนไหมเนี่ย
เขาคิดว่า30,000
อ๋อ
39,000นี่นะ
เออ
คนตกใจไหม
เออ390,000เด้อไม่ใช่39,000
39,000บ้าเปล่าเนาะ
<laughs>
ไอ้แค่ไทยข้างนึงไม่ได้เลย
ว่า
สู้เราก็สู้แล้ว
จกปลาเลยจกปลาเลย เดินไปอีกเดินไปอีก
เอาออกเลย
โอ้
ตรงนี้ล้วงได้ไหม
เออล้วงดูไปล้วงฝั่งนู้นแล้วเนาะ
ล้วงมาตรงนี้นะ ล้วงนู่นบ่
ไงล้วงไอ้นู้นแหละ ไปเดี๋ยวไปล้วงเอาปลากันครับ
ครับก่อนปลาฉลามตายตัวหนึ่ง
ปลาฉลามบ่
ขึ้นมาตาย
<laughs> มีปลาฉลามอีกเว้ย
หมาไม่กิน
บ่ล้วงเลยล้วงเลย ล้วงตรงนี้แหละ
ไม่มีที่วาง
มีสวิงได้สวิงได้
แล้วก็ล้วงผักตบโชว์หน่อย
ล้วงผักตบโชว์หน่อย
นู่นแต่ว่าจะไปจับนี่นะ เอานี่ออกหมดแต่ว่า เอาลงมา ล้วงนี่มัน
โอ้สายพานเอ สายพานเอจะกัดครับ ไป ลงเอาปลาเด้อ เร่งแล้วครับ หักไม้อีกแล้ว เฮ้ย <laughs> ท่อแตกหมดแล้วนั่นน่ะ ตรงนี้เขาจะสูบ น้ำเอาปลาครับ เขาเลี้ยงปลาหมอเยอะเลย <laughs> ท่อแตกท่อแตก
กองไว้ตรงนี้เลย
<laughs> ไปชาติไปชาติ จัดไปครับ หาปลาหาปลา
เออ
<laughs> โดนอะไร
โดนบักทัน
บอกท่านเขาไหม
เอากองไว้ตรงนี้
อ๋อ
ท้อนนะกระท้อนน่ะ
กระท้อนกระท้อนบอกมันสิล่ะ เออเดี๋ยว เออ
อ่ะ ท้อนเลยใต้ต้นกระท้อนน่ะ
มันจะโดนต้นบักทันเขา
ไหนไว้ต้นกระท้อนเลย ไว้ตรงใต้ต้นกระท้อนเลยนะ
มันจะโดนต้นบักทันเขา
เอาอย่างพระป่า ฮะ
เอาปลานี่ออกเนี่ย
เอาออกหน่อยแต่ตุงเลยทำคลิป เพราะอะไรกระท้อนเนี่ย
จะดูว่ามันแรงไหม
เอาไว้ตรง ไอ้กองใต้ต้นกระท้อนเลย
สองสามตักพอ
เข้าใจปะ ที่ต้นกระท้อนเลย เจ้าเวียงไม่พุ่นเลย แล้วต้นอะไรนี่ล่ะ อันนี้เอาไว้ อ๋อจะเอาหญ้ากองไว้พุ่นไหม ใต้เนี่ยมาเลยไหลมาเลยโอเค
ล้วงให้มันสูบน้ำได้อะ
ยกลึกๆเลยป่ะป๋า
โอ้ดับจ้อย
ว่าไง เฮ้ยไปอะไรนู่น ไปไหน
ไม่รู้มัน
เฮ้ย นี่แหละ แล้ว
มันจะเอาใกล้ๆมั้ง พอ
ตกเลย ลึกเลยนู่นนะ ไปนะ ล่วงลึกไหมวะ อ๋อล่วงแต่ยาอ่อน อ๋อแต่ยาออก เอายาไปพูดนั่น
ข้างๆนี้ก็เนี่ยน้อยเดียว
ที่กองไว้ข้างก็ได้ กองนู่นได้
พอไม่ต้องมาลงมาลึก เดี๋ยวขี้เกียจเอามาลาก
มันต้องเอาดินน่ะทำตรงนั้นเนาะ
มาใช่
จะเอายาวนะ
<laughs> สั่งใหญ่เลย
เอายาวางตรงนี้นี่ เอายาวางตรงนี้ทำดินเนี่ยแน่นแล้วก็เดินหน่อย ยกมาเลยยกข้างๆเลย ใส่หัวเลยไหม สระบ้าบออะไรเนี่ยเลี้ยง
ไหน
ปลาเลี้ยงปลา
เลี้ยงอะไร
เลี้ยงยาว
<laughs> เลี้ยงยาก ไหนว่าจะมาสู่วันไหน
เออ
พอ
ไม่ได้นะ
<laughs> กลัวป่ะเจ้ากลัวป่ะบรึบ ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม